สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วนนะคะเนาะมื้อนี้มาวัด วันนี้เป็นวันพระเนาะ8 ค่ำหมดละ ก็เลยมา พาเดี๋ยวจัดดอกไม้เนาะถวายพระ น้องสาวเพิ่นกำลังจัดดอกไม้อยู่ จัดแจกันดอกไม้ถวายพระพุทธเนาะ ทำให้สวยๆนะคะ <laughs> เพิ่นจัดแจกันเป็นเด้หันหน้ามาให้ป้าหน่อยหันหน้า นั่นแหละนั่นแหละจะได้สวยๆ ขออนุญาตเด้อค่ะคุณครู เข้ากล้องน้ำแน่เด้อค่ะ <laughs> คุณครูเกตวันนี้เพิ่นมาลงวัด ตักบาตรทำบุญตักบาตรวันพระนะคะ พี่น้องหลายคนพากันมาลงวัด วันนี้มันเป็นวันพระ
โอ้ยก็บ่นัดกันล่ะสิไม่ใส่
<laughs> สวยแล้วล่ะหันกระไดสวยแล้ว คุณครูกำลังสวยคู่มือนี่
อ้วนปานหยังยาย60
คุณยายว่าสวยแล้วคุณยายว่ามักหุ่นนี่ เดี๋ยวเบิ่งหลานสาวแต่ดนก็ว่าชุดนี่ล่ะสวย
ขอเจริญพรญาติโยม ที่ร่วมกันทำบุญใส่บาตรขอให้มีอายุวัณโณ สุขังพลังร่ำรวย
หลายคนก็
ร่ำรวยตลอดกาลนานเทอญ
ขมักเขม้นเนาะ พร้อมพากันจัดอาหาร ยายแก้วเป็นผู้ถ่ายรูปให้ ยายจันเอ้ย นางสวยๆเด้อเจ้า
อีหยังคือต้องเบิ่งนะต้องเบิ่งนะ
<laughs> งามงามงาม งามคือเก่าค่ะ
แล้วปีนไปหลุมแล้ว สร้างเพิ่ม แต่ว่ายังหลุมแล้ว บ่หลายดอก700แล้วพอดีกินในวันพระเด้อวันพระ น้อย
หล สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ